สวัสดีครับผม มื้อนี้ตุ้ยน้อยก็ตะลอนทัวร์ มาเบิ่งลานรถครับผม โอ้ส่วนรถหลายครับดาวศูนย์บาทครับผมพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเด้อครับพี่น้อง สาขา บางแคครับผม ยศเจริญฮอนด้าจำกัดบางสาขาบางแคครับผมป๊าดพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆมาอย่าตุ้ยพาไปเบิ่งใกล้ๆครับผม มันแม่นแท้อยู่บ่ ลาวง่ายออกง่ายครับแม่นพะนะ ลานตุ้ยน้อยเคยออก รถมาแล้วสองครับผมผมใจดีครับครับครับ น่ารักครับพนักงานน่ารักครับผมคุยง่าย อนุมัติง่ายครับผมนี่แหละครับ สาขาบางแคนะครับเด้อพี่น้อง มีหลายรุ่นครับครับมีลีดมี เอ วี ดี มีร้อยหกสิบมีชิก มีเวฟมี ตะกุปปี้ โอ้ยหลากหลายครับผมส่วนรถพุ่นครับพุ่น ศูนย์บาทครับผมรถหมื่นกว่าบาทพุ่นโอ้ยมาเด้อพี่น้องเอ้ยมีร้านนี้ร้านเดียวหรอกครับผม ที่ตุ้ยเห็นมากครับผม เป็นร้าน ลูกค้า ตุ้ยเป็นลูกค้าสองคันแล้วครับผม โอ้ยบรรยากาศครับผมนี่ นี่ครับมาทางบางแคครับผมถนนเพชรเกษม เลยสีขอนมาครับผมอืม ก่อนหอตลาดบางแคครับร้านที่สองติดร้านที่นอนนะครับเด้อ อ่ะเดี๋ยวตุ้ยพายางเข้าไปข้างในครับผมนี่นี่ร้านครับผม อยากมาเบิ่งพ่อซ่าพะนะเฮ้ สิได้บ่เนาะนะครับรุ่นก่อนครับเนาะผม เออ วันนี้มาเพิ่มที่ซี่ครับไป พาเข้าไปข้างในครับผม เนี่ยชมบรรยากาศครับผม พี ที เอ็กซ์ ร้อยหกสิบโอ้ยสีเงินล้วนๆนะครับพี่น้อง มีฉีกร้อยหกสิบน้ำครับผม ศูนย์บาทครับพี่น้อง ส่วนรถพุ่นหมื่นพุ่น โอ้มาเด้อครับพี่น้องมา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  มาแวะมาชมกันครับอยู่ ใกล้ๆตลาดบางแคแล้วครับผม สาขาหน่อยสิครับผมสาขานี้มีทุกรุ่นครับผม ที่นี่มีร้อย ร้อยหกสิบแล้วครับ นี่ร้าน สะอาดสะอ้าน สะดวกสบายดีครับผม ล้อมออกเบิ่งกันนะครับเด้อ รับประกันครับตุ้ยรับประกันครับผมออกได้ทุกอาชีพครับผม ออกง่ายคุยง่าย อนุมัติง่ายครับผมได้รถกลับบ้านเลยครับ อนุมัติมาถึงที่หาที่ครับผม พูดครับ นี่แหละครับมาเบิ้ง ลีดสีดำอุ้ย งามครับพี่น้องเอาต่อดีเฮ้อ มาเด้อครับเด้อ มาอุดหนุน บรรยากาศ รอบๆร้านนี่แหละครับผมนี่ใจดีครับผมน่ารักทุกคนครับผม รอลุ้นกันนะครับเด้อ ลุ้นว่าสิได้พ่อซาบ่ เออให้แฟนเครืออยู่ทางในนะครับผม ว่าอนุมัติบ่ผ่านบ่ อือ ไฟแนนซ์ที่ดันซอยบ่เฮ้ยรอลุ้นนะครับเด้อ คลิปนี้ก็ขอ สุดกำลังใจมาอุดหนุนร้าน ยศ เจริญสาขาบางแคนะครับเด้อขอบคุณครับคลิปหน้าลุ้นกันนะครับว่าผ่านบ่ผ่านขอบคุณครับผม